อันนี้จะเป็นวอเตอร์เคสป่าวใช่ครับเป็นวอเตอร์เคสครับผมวอเตอร์เคสเราจะมีหลายสายพันธุ์อุ้ยอร่อยอุ้ยอร่อยมากนี่ชอบล็อกเก็ตมากสหรับล็อกเก็ตเก็บได้เลยครับเนี่ยเก็บได้เลยฮะเก็บได้เลยเนาะโอเคและโอ้โหอันนี้ได้ไหมได้ครับได้ครับใบเดียวพออันนี้แบ่งทานได้7คนนะฮะโอ๋อ7คน7จ็ดคนเจ็ดคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะเกษรสำราญแม่ชีกอจิ วันนี้นะคะพากันออกมานอกบ้านไม่ใช่นอกบ้านเรานะคะอันนี้บ้านเราคงไม่ขยายใหญ่โตขนาดนี้นะคะออกมาแบบนอกสถ<อ>านที่นานท่ออตอนนี้อยู่ที่ไหนคะคุณแม่ตอนนี้อยู่ร้านก็แวะดมบรีที่นึงก่อนแล้วค่อยว่าเออไปพูดกับคุณผู้ชมตอนนี้อยู่ร้านสุกกินได้ค่ะออสุกจะเป็นออฟาร์มผักหรือว่าเป็นแบบแคล้ายๆเป็นสวนออจังหว<ท>ัดอะไรคะที่นี่จังหวัดนครปฐมจังหวัดนครปฐมสุกกินได้แล้วอะไรกินไม่ได้ใบกินไม่ได้อ๋อใบกินไม่ได้แต่บางอย่างใบกินได้ก่อนเข้ารายการยังเล่นมุกได้อยู่เลยสุกกินได้ ได้ดิบกินไม่ได้เพราะก็ลืมหมดทุกอย่างลวลืมทุกสิ่งอันสุกกินได้ดิบกินไม่ได้ค่ะเอออานเล่นทาแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเรานัดแขกรับเชิญพิเศษไปด้วยเดี๋ยวจะเข้าไปหาท่านท่านข้างในกันนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราเดินบริเวณสุกกินได้ก่อนดูว่ามีอะไรกินได้เดี๋ยวเอากลับบ้านด้วยเดี๋ยวไปฝากเขาด้วยดีกว่านี่นี่แต่ว่าต้นนีแม่ตรองน้ำอ้าวเหรอเขาตั้งแต่จะเล่นมุกหรือเปล่า เราไปขัดทากมุกเขาเหาเป็นบ่อน้ำเหรอทออี่ตั้งใจว่าเฮ้ยจะเดินลงไปในจอกแหน่เพื่อว่าจะได้มีซีน,จ,นอจอกแหน่เลยเหรออ้ยแดดมาแล้วรู้เร็วนี่ต้นนี้ทำไมมัน,อนเออจริงเ<อ>น,นี่ยน้ำเยอะจริง<อ>ด้วยต้นหม่อนอันนี้เล็กจังลูกทํ้มามันดกจังเลยอ่ะก็คือเขาตัดไงอ๋อหรอถ้าตัดใบหรือว่าไม่ตัดปล่อยให้เขาเนี่ยเขาก็จะแบบแตกลูกเยอะเลยมีลูกแต่เด็กแก่แดดแก่แดดใช่เขาอยู่กลางแดดนี่แหละเขาเลยต้องแก่แดดเออ เธอมีลูกตอนอยู่เท่าไรหร่ันหร 30แล้วจ้าอุ้ยมีลูกตั้งสามสิบอายุเยอะแล้วนะเอาจริงนะที่นี่มีต้นไม้เยอะมากถ้าดูเองก็ไม่รู้ว่าต้นไหนเป็นต้นไหนคุยกับคุณพี่เจ้าของดีกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเราจะยืนห่างกันขนาดนี้เลยเหรอคะส ocial distance มันเยอะไปหน่อยนะคะคุณพี่คะวันนี้ชื่ออะไรคะคุณพี่คะชื่อนนครับผมคุณพี่นนค่ะเป็นเจ้าของสุกกินได้ที่นี่ใช่ไหมคะใช่ครับผมยังไม่เข้าอยู่ดีอ๋อค่ะยังไม่เข้าอยู่ดีข้ามฝั่งลองมาคุยกันได้อ่างจริงๆแล้วพื้นที่สุกกกินนนไไไดด้้้ททีีี่่่่่เมมมมัังงหหหวาาใญแคคปรรระณๆบผ มีอะไรให้ทําบ้างหรือว่ามีอะไรที่ตั้งอยู่ที่นี่บ้างคะหนึ่งในส่วนของแปลงผักครับผมแล้วก็สองก็ส่วนของร้านอาหารครับค่ะซึ่งแปลงผักอันนี้บุคคลธรรมดาก็สามารถเข้าไปดูได้ถ้าไปดูได้ครับถ้าเกิดเขาปดูก็รบกวนช่วยก็น่าแบบปิดปิดประตูให้ด้วยเพราะว่าเราปลูกแบบออแกนิกเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงครับค่ะ แล้วเด็ดกินอะไรอย่างนี้ได้ไหมได้ครับแล้บางทีก็เด็ดชิมเด็ดอะไรได้มีบางทีคุณแม่เขาปลูกพวกมะเขือเทศอย่างเงี้ยฮะสามารถเด็ดชิมได้ผักที่เราปลูกปลูกในโรงเรือนเนี่ยเราเอาไปใช้ใช้ในร้านอาหารอ๋อก็คือว่าเอาเด็ดผักสดๆแล้วก็เอาไปใช้ไปผักอแกนี่ผักอะไรอย่างงี้ที่ไม่ใช้สารพิษไม่ใช้ยาฆ่าแมลงใช่ครับถูกต้องแต่ไม่ใช่ว่าเราจะต้องมาเด็ดไปให้ ไม่ใช่ครับเราเตรียมเราจะดการใช่ครับเพราะว่ามันมีเวลาการเก็บผักครับผมถ้าสมมติว่าเก็บในตอนเช้าคือมันจะดีที่สุดแต่สมมติว่าเก็บในช่วงสายหรือช่วงเที่ยงช่วงเย็นแบเนียมันผักมันจะเหี่ยวครับมันจะไม่ดครับมันจะไม่ดีครับใช่มันจะดูไม่น่ากินมันจะไม่สดครับผมแล้วอันนี้เป็นช่วงเช้าหรือช่วงเที่ยงช่วงบ่ายคะเนี่ย ทั้งวันเลยค่ะทั้งวันเลยอ่าเราเข้าไปทางในกันดีกว่าค่ะพี่นนท์ค่ะทางในค่ะทางนู้นนะครับก็คือไอตรงไม้ไผ่ที่กองกองเราจะเข้าไปอยู่รูนั้นแล้วก็เข้าไปทางในเหรอฮะไม่ใช่ครับอยู่ตรงประตูเขามีประตูนนี่ระหว่างทางนี่มีดอกอัญชันจะเก็บไปเลยก็ได้นะโอเคดูดิถ้าเกิดว่าพี่นนท์บอกว่ามาครับเข้าทางนี้แล้วพี่เขาบุดเข้าไปทางนี้เลยค่ะแล้วก็เข้าไปในนันเนียเข้าไปทีเจอสิงโตอัสลาแล้วอ้าวใครจะไปรู้ละเขาอาจจะแบบเออเทคนิคพิเศษ นี่อันนี้คือดิ้งแรงคิดว่าฝรั่งแต่เป็นคนไทยอ่ะเนาะดูเหมือนเลมอนใช่เลมอนใช่ครับเลมอนอันนี้มันเปอะไรทันเลมันแหลมแหลมแต่มันไม่ใช่เลมอนแบบแบบที่ที่ขายกันทั่วไปเลมอนปลูกในไทยใช่เนี่ยล้วเขาจะมีการปรุงดินเองอะไรเงี้ยครับผมเราไม่ใช่สังเกตอุยอันนี้อะไรมะเขือเทศมะเเขือทศใช่ครับน่ารักจังเดี๋ยว็ดชิมได้เด็ดทานได้ครับนี่ก้อนเหมือนเหมือนเหมือนเคลแม่ใช่เคลครับอันนี้ก็คือเคลเหรอฮะใช่ครับเคลครับที่บ้านคุณแม่ก็ปลูกเคลแต่ว่าปลูกอยู่ในกระถาง น,น,น,นั่งปลูกในบ้โตไหมฮะโตอยู่นะฮะเดี๋ยวเวลาเวลาจะทานมันก็ดึงใบออกทีละใบใช่ครับใช่ครับตัดใบล้างออกเรียบมันก็จะคืเอเป็นเรื่อยตั้งแต่ปลูกก็ไม่เคยเอามาทานเลยนะฮะเพราะว่ากลัวมันตายกลัวมันตาย,ายาไม่ตายหรอกเพราะว่าที่ปลูกที่บ้านเนี่ยอยู่มาเป็นปีแล้วเป็นปีปีแล้วก็แต่ถ้าเกิดปลูกในกระถางมันจะไม่ค่อยโตอะครับมันจะโตช้า ถ้าปลูกเป็นแปลงมันจะโตเร็วกว่าและอันนี้นะค่ะอันนี้เป็นพวกนี้จะเป็นไวรยล็อกเกตครับผมที่เป็นผักสลัดอะไรเงี้ยใช่ใช่ครับทานกับสเต็กได้หรือว่าทานเป็นสลัดก็ได้แต่ว่าอันนี้ก็คือเด็ดได้เลยไหมเด็ดได้เลยครับอันนี้มันเป็นสมมติว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนมันเด็ดได้แล้วอันไหนมันแก่มันอ่อดเลยถ้าแก่เนี่ยใบจะใบจะใหญ่ครับผมแล้วก็สัมผัสใบดูเนี่ยใบมันจะหนาหน่อยอย่างนี้แก่อันนี้จะเป็นวอเตอร์ครสป่ะ ใช่ครับเป็นวอเตอร์เคสครับผมวอเตอร์เคสเราจะมีหลายสายพันธุ์อุ้ยอร่อยรสชาติจะจัดจ้านครับมันจะเผ็ดลูกก็มันจะพูดว่ารสชาติมันเข้มข้นอุ้ยอร่อยมากคุณแม่ลองทานนี่ฮะเนี่ยเป็นใบใบแก่ไม่ทานแล้วค่ะกินแล้วค่ะคุงบอกว่าคุณแม่อันนี้เพิ่งโตเมื่อวานเลยครับเพิ่งแตกเมื่อวานคุณแม่กินใบนี้ดีกว่าใหญ่นี่กินแบบนี้ถ้าอย่างถ้าอย่างใบนี้ฮะสัมผัสใบดูถ้าใบไม่ค่อยหนามาหนึ่งมันจะเป็นใบอ่อนอุ้ยอร่อยมากนี่ชอบล็อกเก็ตมากสลับล็อกเก็ตไใช่ชอบมากเก็บะเน ล็อกเก็ตทางแปลงเลยเออเอองั้นไปดูล็อกเก็ตทางแปลงลดีกว่าได้อ,อ,อันนี้ได้ไหมได้ครับได้ครับ อใบเดียวพอใบเดียวพอทานหรอค่พอกินใช่ไหมใบเดียวพอกนเค็มแมวเหรอรสชามันเข้มข้นมากอยากสลัดอกเกตปกติเขาจะใช้เป็นจานๆอะไรเงี้ยอันนี้คือแค่อันที่วางลงไปแล้วเดี๋ยวเอาชีสนมแพะโกทชีสลงไปแล้วก็ราดซอสนิดเดียวคณได้นขิ่ลใช่มอันนี้แบ่งทานได้เคนนะฮะอ๋อเคนเคนอันนี้อะไรนะครับนี้เป็นผักสลัดครับฟินเล่ครับผมฟิเลเล่อเบอร์ใช่ครับฟินเล่อันนี้เขต็มกรอบกับเนาะกับกรอบใช่ครับ่อันนี้เป็นถ้าฟินเล่จะอยู่ใน กรอบสมมติว่าถ้าขอไปสักต้นหนึ่งเลย้จะได้จบจบอะไอย่างนี้ตัดได้ครับตัดได้ครับแล้วก็ล้วงไปนะคะมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะตัดออกมาปุ๊บะนื้อโอ้ยเสร็จแล้วค่ะสวยไหมคะโอ้สวยจังเลยอันนี้คือไม่มีสารเคมีไม่ใช่ครับไม่มีครับผมเพราะเราไม่ไดเราเราไม่ใช้ยาครับ ทำไมถามนี่จะกินอีกเหรออยากกินอีกพี่แม่เอาน้ำสลัดมาด้วยอะเดี๋ยว่อในหลานครับแม่ไปในหลานเซ่แล้วจะลาตรงนี้เลยใช่ไหมตรงตรงนี้มีน้ำค่ะไปลาดลาดอันนี้รสชาติไม่เข้มข้นเท่าโรลเกตลาดลาดตรงนี้แล้วก็กินไม่ต้องก็ถือมาแล้วก็ดิฟเอาไงออุ้ยนี่มะเขือเทศอันนี้ใช่ไหมคะใช่ครับนี่ยครับนี่ก็ได้ครับอันนี้มันมีพันไหมเอ่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าพันอะไรพอดีว่าน้องชายเนี่ยสั่งมาเล็บมาจากนอกแล้วก็มาปลูกอือยังไง กรอบหวานไหมครับแม่อืมแม่มันยังมันยังไม่แก่จัดมันจะไม่หวานมากไงกรอบหวากรอบมันจะแบบออกทางเปรี้ยวนิดนึงกรอบหวานไหมคะไม่อะเพราะว่าฉันเพราะว่าฉันกินโดนกิ่งมันฉันกินโดนลูกมันแหมเดี๋ยวหาว่าโกหกท่านผู้ชมก็ถ้าเผื่อมะเขือเทศยังอ่อนอยู่นี่นะมันจะมีรสเปรี้ยวนิดนึงอร่อยออกถ้าเผื่อมันแก่จัดแล้วมันถึงจะหวานเออจะออกหวาน เดี๋ยวเมื่อกี้แม่เห็นลูกแก่สีแดงแล้วนะแต่มันร่วงอยู่ตรงนี้ก็มีครับแม่ตัวนี้เอาเอาตัวนี้ก็ยังมีเข็มขัดไอ้นี่เรียกว่าอะไรนะกับเอาคนใจตัดเลยอ่ะเนี่ยตรงตรงชั้มากแม่เอาลงให้เก็บไปฝากเขาฮะเอาลืมอ่ะดูข้าวมากกันเองอุ้ยนั่นน่ะลูกนั่นแดงนายนะขอบคุณค่ะอุ้ยอร่อยกลับไปกลับไปตัดล็อกเก็ตแป้งหน่อยดีกว่าเดี๋ยวจะเอาล็อกเก็ตกลับบ้านแล้วก็เอาฟิเลตกลับบ้านแล้วก็เอามะเขือเทศกลับบ้าน สวดีค่ะคุครับเก็บผักมาฝากโไอที่เก็บมาฝากนี่หมายถึงปลูกเองด้วยหรือเปล่าไม่ใช่เออมีคนปลูกอยู่หนูแลเห็นว่ามันงามดีหนูเลยเอาเก็บมาฝากคุณอาค่ะเ่เห็นอาอ้วนก็เลยให้กินผักเยอะ มีฝากคุณแม่ยังเก็บไปหนึ่งคันรถแล้วค่ะที่เราบ้านคันรถสิบล้อค่ะโอเคขอบคุณมากนะคะอ่เาหนูฝากควงมรู้หูก่อนได้ค่ะอ่เอาคืนรถฉันเลยไม่ต้องให้คุณอาแล้วเพิ่งเห็นตัวจริงวันนี้ค่ะครับแม่ไปเห็นตัวปลอมที่ไหนครับในทีวีในหนังในทีวีค่ะุณแม่เห็นคุณอาอามากันตั้งแต่อายุเท่าไหร่ถ้าบอกว่าหนัง45ปีมาแล้วนี่ก็คือตอนแม่ตอนนั้นแม่ก็อายุ21เอเองคุณแม่ได้ดูไหมดูค่ะพี่ตั้ม าำโหนะ <c oughs> คุณแม่ดูกีิ่นลอกตอนนั้นจำไม่ได้แล้วอ่ะหูสาว อาเนี่ยถามมาเยอะแล้วค่ะถ้าบอกว่าดูสองรอบสามรอบเนี่ยแสดงว่ามีแฟนสองน้ำพวนคุณแม่ต้องสวยต้องมีคนมาเจีเยรอบนึงไปด้วยคนเดิมอีกรอบนึงไปดูกับคนเดิมอย่างนี้ใช่ต้องสวยด้สวยรอยขึ้นอย่างนั้นหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นคุณอาเนาะเด็กๆวัยรุ่นสมัยนี้คุณอาขาคุณอาทั้งสองท่านนะคะในสมัยก่อนย้อนไปในปีเนี่ยนะคะคุณอาสองพันห้าร้อยสิบเก้ามีหนังเรื่องหนึ่งค่ะคุณขาดังระเบิดเถิดเทิงเลยชื่อว่าวัยออนรนี่ๆๆ ชื่อตรงนี้ชื่อตรงนี้ตอนนั้นคือดังขนาดไหนคุณอาคาต้องถามคุณแม่ให้มาถามเราเนี่ยเราพูดไปเดี๋ยวจะหาว่าเโอ้ใช่ไหมคุยกันเองต้องถามคนดูดีกว่าดังทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะเห็นบอกว่าตอนนั้นเป็นกระแสมากใครที่สมมติว่าสมมมติว่าีลูกเกิดในปีนั้นหรือว่าในช่วงนั้นก็จะให้ลูกตั้งชื่อว่าตั้มโอ๋อย่างนี้ค่ะช่วงนั้นคนที่เกิดปีหนึ่งเก้าปีสองศูนย์ปีอะไรอย่างเงี้ยเนาะเลยอยากให้ลูกชาย เหมือนพระเอกตั้มหมายถึงดิฉันเหรอคะไม่ใช่ค่ะอันนี้เป็นลูกชายคุณแม่นะคะก็เด็กๆเป็นลูกชายคุณแม่โตขึ้นมาได้ประมาณอายุ20กว่าเริ่มอยากเป็นลูกสาวคุณแม่ก็เลยหลอกคุณแม่ว่าลูกชายเดี๋ยวจะบ้านไปแล้วค่ะแล้วก็ลูกสาวกลับมาใหม่ค่ะก็เหมือนกับได้สองคนไงคะตอนแรกก็ชื่อตั้มแล้วโตมาก็ป็งชื่อโอ๋แม่จำไรเลยนะมีทั้งลูกชายลูกสาวในคนเดียวกันนักด่า แม่คิดดใจมากอ้ซึ่งกลับมาอีกรอบนึงค่ะหนังเรื่องไวโอลลนใช่ไหมคะแต่ว่าเป็นไวโอโลนห้าาทำไมถึงเป็นห้าคะคุณอาก็เวลาเวลาเราอารมณ์ดีเนี่ยเราจะัมันขับไปหรอเราหัวเราะเราหัวเราะเราหัวเราะาใช่เป็นหนังอารมณ์ดีเันก็เลยเป็นหนังอารมณ์ดีมันก็เลยเป็นสิ่งที่ผมเลยคิดว่าอยากจะทําหนังให้เนี่ย ให้คุณแม่พาลูกสาวลูกชายนะครับในคนเดียวค่ะไปดูคือจงใจอยากจะให้พ่อแม่ลูกได้ไปดูหนังด้วยกันตอนนี้มันก็ต้องทําให้ดูแล้วสนุกด้วยกันทั้งสอง่ายเราก็ต้องไปเอาแนชชารีพิมพ์ป่าใบเฟิร์นใบเฟิร์นเออฉลักรเยอะแยะรวมทั้งอเล็กซรู้จักอเล็กซหมก็คือตัวน้องน้องเชี่ย แม่เป็นแม่ในยุคสมัยเนื้อเรื่องแะค่ะเนื้อเรื่องในวัยอรบนห้าเนี่ยจะต่างจากที่เราแล้วมาหรือว่าต้นฉบับอย่างไรไหมคะแน่นอนมันก็ต้องต่างกันนะครับเพราะว่าในปีหนึ่งเก้าเขาก็มีชีวิตอย่างหนึ่งเ <ๆ S 2> มื่อเขาเติบโตขึ้นมาในโลกภาพยนตร์แล้วมันยังมีชีวิตอยู่ในโลกภาพยนตร์เขาก็จะต้องเปลี่ยนแปลงไปตามกาลวเวลาและยุคสมัยนะครับอย่างโอเนี่ยเมื่อก่อนหุ่นประมาณคือแม่ๆๆๆๆ ตอนนี้ก็จะว่าคุณก็ประมาณนี้ะนะครับซึ่งผมมองว่าเขาสวยสมไหวเขาเห็นว่าเรื่องนี้คุณอารเล่นเองกำกับเองด้วยไม่ยากเหรอคุณอาไม่ยากครับนี่สมัยนี้เนี่ยง่ายกว่าเมื่อ11เเรื่องที่เมื่อก่อนทำเพราะอะไรรู้ไหมสมัยก่อนมันเป็นฟิล์มมันเป็นฟิลม์มภาพยนตร์ใช่ไหม แล้วก็ไม่มีเครื่องมือทันสมัยอย่างนี้แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยเราก็จะมีทีมงานซึ่งเขามีความรู้ความชานาญสูงกว่าเมื่อก่อนเรามีผู้ช่วยที่เก่งเรามีเครื่องมือที่ทันสมัยอะไรมันก็ง่ายเป็นหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่นักแสดงทุกคนเก่งกันหมดเลยเราทำหนังขึ้นมาเนี่ยเรามีความสุขที่จะทเรามาเล่นหนังกันมาเนี่ยเพราะเรามีความสุขที่จะมาเล่นค่ะ เราก็อยากให้ความสุขตรงนี้เนี่ยถ่ายทอดไปถึงคนดูแล้วเราเนี่ยเจอประสบการณ์มาจากรักอุตรุลเอาไว้อโวรวนใช่และรักอุตรุลชื่นชมน แล้วเ,เห็นความสุขที่ทุกคนเขาได้รับมาเนี่ยตรงเนี้ยเรามันเป็นสิ่งที่เราเราฝังอยู่ในความรู้สึกของเราตลอดขออนุญาตถามเรื่องส่วนตัวคุณอาบา้างนะคะคุณอาอแต่ละท่านคุณอาลูกคุณถามโทษที่อายุเท่าไหร่แล้วคะคุณอาตอนนี้68 68แต่ยังแข็งแรงยูเลยก็เคยไม่แข็งแรงเคยใบยทาาหัวใจอ๋อแล้วก็เลยต้องศึกษาเรื่องเรื่องเรื่องการดูแลสุขภาพเหมือนหันมาดูแลตัวเองมากขึ้นไหมคะคุณอาจริงๆแล้วเนี่ยพอเราไปศึกษาเยอะๆแล้วเนี่ย เราจะรู้ว่าจริงๆหลักการนะครับเอาหลักการนะค่ะไม่อยู่อย่างเดียวอ,อย่าทําตัวฝืนธรรมชาติออตอนนี้ถ้าเราจะไม่ทําตัวฝืนธรรมชาติทําไงก็ต้องมาศึกษาดูว่าธรรมชาติเนี่ยเขาออกแบบรามาอย่างไรเอาสั้นๆแค่น,นี้เพราะทําไมงั้นแล้วอาจจะคุยกันถึงพรุ่งนี้และตอนนี้การดูแลตัวเองของคุณอาคุณอาดูแลในด้านไหนบ้างคือการดูแลสุขภาพต้องดูแบบองค์รวมต้องดูในทุกๆส่วนจะไม่ดู ไม่ได้อะไรก็แล้วแต่ในร่างกายเราเนี่ยถ้าเราไม่ใช้ร่างกายเขาจะแคนเซิลเองเขาเขามีระบบบริหารจัดการทาไมงั้นมันเปลืองพลังงานคุณอาจิ๋นะคะตอนนี้กับอาคุณอาอายุเท่าไหร่ทันโทษคะหกสิบสองหกสิบสองในวัยหกสิบสองความสุขของคุณอาคืออะไรทิมมิลาอาหารค่ะที่ร้านที่บ้านปป่งค่ะไทบ้านปู่ค่ะแล้วก็มีความสุขในการทำกบบข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกค้ามาก็ได้มีเพื่อนคุยไม่ต้องอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านก็จะไม่เจอใคร หนาแล้วก็มาหาหลานมาเล่นกับหลานอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นความสุขไวกเกษียนเนาะไม่ต้องอะไรมากแค่นี้<ช>พอเนาะแน่นอนค่ะทุกคนนะคะที่ไปดูหนังเรื่องไวโอเลน5นะคะรับรองว่าจะได้รับความสุขกลับไปแบบเต็มอ,อิ่มแน่นอนค่ะวันนี้ขอบคุณคุณอามากเลยนะคะอ<า>ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณาขอบคุณค่ะาก่อนอื่นนะคะก่อนทานอาหารนะคะต้องกดไลค์ค่ะกดแชร์ค่ะ กดติดตามกดซับสไครป์กดกระดิ่งปิ้งปิ้งปิ้งให้แม่ด้วยนะคะติดเพื่งแล้วเลือกไหมคะคุณอาคุณแม่เซ็นสัญญาไว้ก่อนได้เลยไหมได้ค่ะได้ค่ะเป็นภาคต่อค่ะเป็นวัยอลเวียนดีไหมคะที่วัยอลาบุญต้องเป็นวัยเกษียณแล้วไม่ใช่วัยอลาเวียนวยกระเียณอลบุญอะไรว่าไปเนาะเออได้ค่ะอวันนี้พวกเราทุกคนลาไปก่อนนะคะครั้งหน้านะคะเกษตรสำราญแม่ชีกจิจะพาไปทำอะไรต้องรอติดตามนะคะวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ อย่าลืมไปดูนะคะอ